Jättefin.
Blommor?
Ja, absolut.
<laughs>
Som blommor. Den sidan lite, lite. Lite försiktigt upp här.
Wow.
โอเค โอเคค่ะ ลุงป้าน้าอา เห็ดดำขาเหลืองเยอะมาก กำลัง ตอนนี้ได้สี่ตะกร้าแล้วนะคะ แป๊บเดียวนึงจ้ะ จ้ะ ตามมาซอยแม่แป้งหยุมต่อเลยจ้ะ ตามมา เละตุ้มเป๊ะ
Hallå, Ken.
ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามันไม่ค่อยหนาวเนี่ย โอเค สู้ไหว เปียกได้ ถ้าหนาวเนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆ แขนขามันจะชาไปหมด โอ้ย แล้วนะคะ คนสั่งแบบชนกันตะลุย แบบไม่รู้จะให้ใครก่อนน่ะ แต่แม่ก็เลือกให้คนที่แบบ แกแบบสั่งบ่อยๆ อะ ร้านอาหารน่ะ แกไม่เกี่ยงราคานะคะ แล้วไม่มีการว่าดอกน้อยดอกใหญ่นะคะ แกให้หมด เพราะแกทำร้านอาหาร แกมั่นใจพวกแม่ทำสะอาดนะ ว่าจะเป็นเห็ดมันปู เห็ดเนี่ย เพราะว่าแกต้องไปทำความสะอาด แล้วพอแกซื้อกับพวกแม่แป้ง แกก็ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะ แกบอกแกก็จับเห็ดล้างล้างล้างเหมือนกัน <laughs> มันก็เลยสบายสำหรับแก ง่ายสำหรับแก ว่าจะเป็นเห็ดมันปูเห็ดดำเนี่ย แกไม่ต่อราคาเลยนะทุกคน ส่วนมากคนที่จะเอาไปสั่งเยอะๆ จะเอาไปขายต่อเนี่ยเรื่องมาก แม่แป้งไม่ชอบ พยายามจะกดราคาเราลงให้ได้แบบ อย่างเราขาย 55 เนี่ยจะกดจะเหลือ 20 เอ้ย 40 35 อะไรอย่างเงี้ย แม่ไม่ให้ เพราะตัวเองจะได้เอาไปขายต่อทีละ 60 70 อย่างเงี้ย ได้ราคาแบบเต็มๆ ทำนาบนหลังคนแม่ไม่เอา คนเอ้ย มาฮอด 9 โมงเช้า เก็บชั่วโมงเดียวเนี่ย ได้หกตะกร้าแล้ว คนเอ้ย
Ja, mamma, jag har powerbank.
ฮะ Vad sa du? Mamma har powerbank, baby.
Jag behöver powerbank.
Vänta, jag kommer.
Kommer.
Jag plockar här först. ดอกใหญ่ๆ วันนี้ไม่อยู่ใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่เสื่อม แบตเตอรี่เพราะหนาวเขาก็สตาร์ทไม่ค่อยติด แบตเตอรี่ชาร์จน้อยอะ ไว้ชาร์จเขาอะ รถเขาถึงสตาร์ทติดเลย แต่พวกแม่แป้งไม่กล้าไปไกลนะคะ ที่จริงจะไปไกลกันนะคะ ก็เลยมาเก็บแถวบ้านเอา ป่าแถวไม่ไกลจากบ้าน เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยแม่ไม่เอานะ เนี่ย ดูทุกคน มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ค่อย ค่อย perfect perfect มาก De mycket här uppe.
Jag hämtar krämen så.
สวยๆ อ๋อ เกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ใหญ่นะ แต่เขาเยอะ เอาไป อันนี้ไว้ให้สัตว์กิน แม่บอกหลายครั้งแล้วนะ ไม่เน้นสวยนะ แม่เก็บเห็ดขาย แม่จะไปทำสวยทีหลังเอา เขาไม่เสียหายนะคะ ต่อให้เขาเสียหายก็เสียหายนิดนึง เขาก็เสียหายในป่าแหละจ้ะ So นี่ก็หอบลูกหอบเต้ามานำจ้ะพี่น้องเอ้ย นั่งถ่าพ่อถ่าแม่อยู่ในป่านี่แหละ
Snart tre korgar. Plocka. Snart plocka tre korgar.
Vem?
Jag. Inte ens gått långt. Vet du vad Kenneth har gjort?
Vänta, jag filmar.
Jaha, jag tänkte lyssna på det.
โอเคค่ะทุกคน แม่เต็มอีกตะกร้าหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแม่จะเทใส่ถุงตามเดิมนะคะ เดี๋ยวเผื่อถุงนี้เต็มคุณพ่อจะได้วิ่งไปเอาไปไว้ในรถ เต็มไอ้เนี่ย ดอกใหญ่ๆ เต็มแล้วจ้า